รีวิวนะครับ Twitter Stealth Pro ยี่สิบสี่ สปีด ริมเบรกนะครับ มาในชุดเฟรมคาร์บอนนะครับ ดูเฟรมเขานะครับ งานดีนะครับ สวยงาม กล้องไม่โฟกัสนะครับ ผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ รายละเอียดเฟรมนะครับ คาร์บอนนาโนเทคโนโลยีนะครับ มาในชุดเกียร์ Retrospect นะครับ สิบสอง speed นะครับ อันนี้เป็นธีมผี เฟืองนะครับ สูงสุดอยู่ที่เฟือง สามสิบ นะครับ สิบสอง ชั้น สับจานหน้าเป็น Retrospect นะครับ ชุดนี้ ส่วนจานหน้าเป็นจาน Retrospect นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเบานะครับ น่าจะอยู่ที่น้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อย กรัมนะครับ ให้มาที่ขนาดจาน ห้าสิบ สามสิบสี่ นะครับ ยางเป็น Innova นะครับ ยางตัวนี้ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า ซี นะครับ แหวนรองคาร์บอนนะครับ สเต็มสวยนะครับ แฮนด์เป็นแฮนด์อลูนะครับ แอโร่ กล้ามเบรก ทำสีเก็บสีโลโก้อะไรสวยงามดีนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ในส่วนของความลื่นของล้อนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับสำหรับล้อติดรถอลู ขอบ อ่า Retrospect นะครับ ตัวนี้ ดุมลื่นมากเลยครับ ส่วนเรื่องเกียร์นะครับ อ่า การเข้าเกียร์ของเขาเนี่ย เขาจะเป็นมือเกียร์แบบก้านเดียวนะครับ อ่า ทั้งลดเกียร์และเพิ่มเกียร์ในก้านเดียวนะครับ รูปแบบมันก็จะเป็นแบบประมาณว่ากดลึกกดตื้นนะครับ เดี๋ยวผมจะโฟกัสกล้องให้ดูนิดนึง ก็อย่างกรณีถ้าสมมุติว่าเราจะเข้าเกียร์นะครับ ก็คือถ้าเรากดตื้นเนี่ย มันก็จะเป็นการ อ่า เลื่อนเกียร์ลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนให้โซ่ลงมาด้านล่าง มันก็จะกดแค่ตื้นๆนะครับ อ่า ส่วนถ้าเรากดลึกเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นการขึ้นมาที่เฟืองใหญ่นะครับ อ่า รูปแบบเดียวกันนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ อ่า จบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ